เอาเข้าเรื่องเราดีกว่านะก็ ทำไปแล้วเป็นไงบ้างรูปทรง
ทำไปรู้สึกมีคนทักหน้าเปลี่ยนเยอะแล้วก็ตอนทำไปวันแรกไม่บวมนะคะ
หน้าเปลี่ยนเยอะ
ใช้ชีวิตได้ปกติ
วันนี้บวมมากขึ้นมากขึ้น
ตอนนี้บวมก็คือความน้ำหนักขึ้นกินเยอะกินเยอะเหมือนเดิมแต่ว่า
อ๋อไม่ใช่ หมอล้อเล่นหมอล้อเล่น
ถ้าแนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าจะมาทำดีมาก เพราะว่าไม่บวมใช้ชีวิตประจำวันได้ไปตลาดได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอทำจมูกก็ห้ามไปตลาด
ไปค่ะถ้าคนบวมๆนี่เขาไม่ไปนะคะ
ไปได้เนาะ อ๋อเขาไม่ไปนะเขาอาจจะไปห้างสรรพสินค้าแทน
เขินอาย ใช่แต่หนูไปตลาด
หนูจะไปตลาดเลยนะเยี่ยมเลยนะครับก็คือสรุปก็คือว่าดีแล้วกันเนาะแล้วก็ดูแลง่ายไม่เขียวไม่ช้ำเนาะไม่ใช่ทำจมูกไปเนี่ยบวมไปถึงหน้าผากบวมไปถึงลูกตาอยู่3 อาทิตย์นี้ไม่ใช่นะยุ้ยนะ
ค่ะ
เราเป็น POPR ทำอย่างนี้ไม่ได้นะใช่ไหมมันต้องยุบบวมเร็วสวยเร็วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นอย่างนั้นก็คนไข้น่ารักดูแลตัวเองหมอก็ดีใจนะครับผลงานออกมาก็เป็นที่น่าภูมิใจนะครับก็เรียนเชิญนะครับผมต้องการเสริมจมูกทำตา2ชั้นเสริมคางเสริมหน้าอกทำผ่าตัดกับศัลยแพทย์ตกแต่งคุณหมอพิสุทธิ์ อัญญวิณคลินิกโชคชัย4 ซอย 1นะครับก็นัดกันเข้ามานะครับทางไลน์ทางเพจนะครับเราก็ดูแลกันเป็นอย่างดีเนาะ เยี่ยมเลยวันนี้ให้เดินทางกลับปลอดภัยนะฝนตกหนักวันนี้ครับขอบคุณมากเลยสาธุสาธุเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ